บายดีเบิดสุขสุคนพี่น้อง สิพาร้านไปเที่ยวอีกพี่น้องมื้อนี้ไปเฮือนบ่าวโอมปารีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเอิ้นไปกินหยังแหละ เพิ่นสุรุ่มหยังอีกมื้อนี้มีหยังกันไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะจะมีเมนูแปลกๆอีกบ่บ่จักมื้อนี้ เพิ่นสิฉลองมุงหลังคาเพิ่นพี่น้อง ปารีเนาะ นั่นๆๆๆไปๆๆๆๆ ไปเบิ่งลูกไปๆๆๆ ไปพากันกดติดตามเลยเด้อพ่อพี่น้องใส่เลย พอเป็นกำลังใจให้สรุป ยาย่าอยากอยากไปหลินเลยพี่น้องติดหลินเลยยาย่านะ อยากไปหลินดูอะไร อ่าไปเบิ่งไปชมเลยพี่น้องเอ้ย ตึ้ง ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง เฮือนปลาลี นี่มุ่งหรือยังนี่เนาะ โอ้แล้วไว้พี่น้อง โครงหลังคาสิเฮ็ดเรียบร้อยแล้วได้นี่พี่น้อง โอ้ เพิ่นขุดเพิ่นหยังแล้วได้พี่น้องเพิ่น รอแต่มุงตัวนี่ เพิ่นรอแต่ทางสังกะสีมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิสำเร็จเสร็จสิ้นนะคือสิ แล้วข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ เกินเบาโอม เบาโอมคนหล่อพี่น้อง ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ขุดดิน ออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันสูงนะ ไปยะยะ ฮะ เอาเอาเอาพอแล้วลูกไป อ่า ถ่ายใกล้ให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสำเร็จปะเขาเบิ่งเพิ่นมีหยังกินกัน คือ โอ้
มาเด้อจ้าบังฮง
เอาเอาเอา ไปตาแสบตานัวที่เฮือนปารีนี่นะคือขึ้นคู่มือเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มา
เอาเอาเอาปูนเพิ่นสิเทพื้นไว้พี่น้องนี่ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้อง โอ้กล่องแจ่มนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อบอกข้ามมากินเลยแหละมื้อนี้บอกข้ามสิบ่ได้กินสิเป็นตากล้องให้
มามากินน้ำไม้ร้อยนะ
เสื้อแซ่บเสื้อแซ่บพี่น้อง
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีนำกันเด้อตำหุ่ง
ตำหุ่งพี่น้อง
เบื่อพักมาตำหมูเบิด
เออ
เรียกพัก
สาวจอยมาเหมือนเดิมพี่น้อง
แล้วจอยกินยังกินตำบักหุ่งมาไว้มาให้ป้าอีกเว้ย
อืม มันแกส้มรูปอีกเนาะเบิ่งเอาลงเฟซอีกก่อน
แจ้งนี่บ่มืดบ่
แจ้งแจ้ง แจมแจมแจม
เราไม่อยาก แต่จะบูกินยังควร
สุมตำเนาะขากระปุ่นพี่น้องเอ้ยกระปุ่นหมูมา
บอกคนกี่ตัว
บ่ควนกี่ตัวแล้วเขาว่ะ <laughs> บางคนว่าใจกระปุ่นหาโลจังคันถาว่าซั่น
แม่
เออ เป็นว่าที่แรกว่าจะซื้อไว้อยู่คือเด้อ
มาแม่ซื้อตลาด
เออตลาดมาเมื่อเช้านี่
แต่บ่ซื้อแล้วอย่ามัน
อ่า
อย่ามันมา
ยันปะทะกันเขาเจ้าอ่ะ
ยังบ่หมดเลยเนาะ
จักในซื้อไว้จักสองสามถุงก็พอแล้ว พี่น้องเอ้ย เห็นคุณอาคุณตา มีเสียงโทรทัศน์พี่น้องรบกวนขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ
อ้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่คำเด้อพี่น้อง
หมักของเย็นเย็นเลย
บ่โอมไม่ใช่บ่โอมบ่ได้กินบ่
เออเอิมไปละ
อ๋อ
ไปแล้ว
เดี๋ยวมื้อแลงมาสัมภาษณ์ให้กับผู้สาวกับมื้อแลง
มาด้วย
โอ้คนหล่อ
แล้วนั่น
บ่โอมกับบ่าวยังก็บ่าวหนึงนะ
บอเล่
บ่เล่ผู้สาวทักมาหาอยู่บ่เล่ก็ได้
เล่นิน
เออบ่เล่
มาลำเผาบ่มา
ลูกชาย
ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นเสี่ยวกันถือว่าเป็นลูกเนาะ
มาลำเผามามามา มามาลำเผามามา
เป็นลูกเป็นหลาน
มามาลำเผามา
ทางนี้อยู่นำ
ไป
อันนี้ก็แจ้งอยู่พี่น้องแจมแจมแจม
ยังเฮิงได้เป็นสิไปยังเฮิงบ่ไป
ทางนี้มืดบ่
แจ้งเบิด
เออมันแจก
อ่า แจ้งเบิดเลย ยาย่าก็มีหุ้นส่วนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มากินน้ำอยู่กับปะนางพี่น้องเอ้ย
ที่หย่อนน่ะ
เมื่อกี้ก็พยายามไปหาป้าเมาเพิ่นก็แจกชาเขียวพี่น้อง เห็นยังอันนี้สองพระเอกสามพระเอกนี่
สบายดีไหมลูกสบายดีป่ะลูกนะ
สบายดี เออน้องโดมน้องโอมพี่น้อง นี่ผู้หล่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่นี่ฮึ เยี่ยบุรรอได้ใส่นี่ฮึ
<laughs>
เอาบ่นี่
ขึ้นขึ้นอยู่ตอนแรกเบิ่งกินก่อนก่อนนะว่าตอนแรกได้ เอาคิดว่าก็อยากกระปุ่นบ่พลาดเด้ในใจแม่นอีหลี
มาเอามา
มาเอาตัวกันนี่เนาะ
เออ
กระถาเลย
เออ
มันจะได้กินน้ำ
ยายะ
เอา
สบายดียายะ
สบายดีไหม นี่สบายดี หาแล้วกันสิซื้อพยานส้นกัน ตัวหนังลายเนาะเอ้ย
ภาพบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
มาลูก หาเขาไว้
ฝากเป็นกำลังใจให้เบาคำเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนบ่ไทยบ่ลาวบ่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้นี่
กล่องบางทีมันก็จะมั่วเลยเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ก็ราคาบ่แพงพี่น้อง ราคาบ่ถึงหมื่น สี่ปีกว่าแล้วโทรศัพท์เครื่องนี่
รักษา รักษาเขาไปเบิ่งกระแจ่มอยู่ได้แหละกล่องเลย
เต็มอยู่บ่ เออ สี่ปีถือว่าห้าปีนะเครื่องนี่ตั้งแต่อีหนูซื้ออยู่กรุงเทพแล้วขึ้นมานี่ก็สี่ปีแล้ว
จ้าเขาเบิ่งเนาะเมื่อคืน
อ่า พยายามหาได้เดี๋ยวพอได้มีตังค์ก็ซื้อเครื่องใหม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกิน ตำส้ม น้ำ บัลลี่น้ำ
ตามตามสูง
ข้าวจอยปะนางพี่น้องมามุงมาแม็ก ฮะ
หยัง
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง โอ้เพิ่นขายตอกพี่น้องโอ้ยตอกเนาะ ใกล้จะฮอดฤดูถึง ถึงฤดู เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเขาก็ได้ เริ่มมาเบิดแล้ว มาถ่ายหน้าบ้านให้เบิ่ง เพื่อนเพิ่นจะเป็นทรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามุงแล้วมันก็สิเป็นตะเบิ่งเนาะพี่น้องก็สิแจ่ม เพราะมันมีหน้าบ้านเนาะบัดนี้เนาะ แต่เมื่อก่อนมันก็สิเป็นเฮือนแบบคอหักเนาะ มันมีหน้าบ้านบ้านมันมีชานหน้าบ้านมามันก็สิสวยอีกแบบนึงเนาะพี่น้อง ไปขี้ อันนี้ก็คือสร้างประจำหมู่บ้านเพิ่นเนาะมีงานก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้อง สร้างมีนะบ่เนาะพี่น้อง งานเสื่อมงาน ใหม่ได้เบิด เฮ็ดแจ่มไหมเฮ็ดไว คักแล้วพี่น้องฝนตกกระโบถือว่าบ่เปื้อนแล้วบัดนี้ เพิ่นจะได้เทพื้นเลยพี่น้องเอ้ย ปูปูกะโหลเนาะปูกระเบื้องนะมันกะโหลปูกระเบื้องโลด ตอนนี้เพิ่นก็ขุดออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะ มันสูง เพิ่นได้ขุด ขุดออกก็สิได้
บ่วันแรกเพราะว่าบ่จักกันบ่
เทถ้าบ่ขุดมันมันมันก็สิตอนปูกระเบื้องนี่มันมันสิติดประตูทางเข้าพี่น้อง ก็ ลุ้นกันไปเรื่อยเนาะว่ามันจะออกมาแบบรูปการใดนะ เพราะส่ำนี้ก็ถือว่ายังแจ่มเลยนี่
ห้องแล้ว
ยายก็อยู่ผู้เดียวยายก็มาลิ้นน้ำลูกน้ำหลานแม่สะเมียวพี่น้อง เนี่ยแตกบึ้นแล้วบ่เท่านี้
อิ่มอิ่มแหละ
<laughs> เออมามา
ร้านกับ หาแหละอะ
มันหายจริง
ย่าย่าคนสวยมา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 ใกล้จักนาทีแล้วนี่เบิ่งเออใกล้แล้วแหละ อีกนาทีกว่าๆ นาทีกว่าไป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  เออ เอ้ย สาวหลาพี่น้องกันจะนอน
อะไรแม่นี่นะ
จะนอนก่อน ถ่ายแล้วก่อน
มันอะไร
อ่ะจบคลิปก่อน
จบคลิปก็เหลือแต่สามบาทนี่พี่น้องเอ้ยเป็นแซ่บกว่าหมู่
ข้างหน้าก็ได้บ้าน
ยังกับบ่ดำ
อ่า
เห็ดพร้อมกันนะบ้า
ซาเขียวพี่น้องเบิ่งเบิ่งซาเขียวนี่ ปลาเมาเอาให้พี่น้องเพิ่นแจกแล้วพี่น้องเด้อเด้อ ไป ออกข้างนอกไป ซาเขียว โอ้สร้างขยันตึมตึมพี่น้องนี่ พอจ้างอยู่ซุ่มนี่ ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งแล้วไวเลย
หาเวลาก็บ่ได้
ฝนสิตกบ่
คนบ่หลาย
<laughs>
คันบ่เฮ็ดก็ได้เฮ็ดอยู่คือเก่า ว่างก็เฮ็ด คันจับก็ได้พูด
เออ
ได้ครับทุกคนของมันเนาะ
อืมเอาเลย
มากระจกพื้นแห้งโอ้ยดับจกกระชีดอนแหละร้อนเนี่ย
เออพอดีเพิ่นบอกบอกว่าด้านด้านด้ามโจ๊กสีดอนน่ะเด้อหั่น <laughs>
ยัง
วันนี้ก็จบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจคลิปต่อไปอีกพี่น้องฮอนี่ก็สบายดี เอฟ ซี บ่าวคำบ่สุผู้สุคนเนาะให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดไปนะพี่น้องสบายดี